リンクスタート。
ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผม Mr. Beast MC Casting Game กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon Fire Red Version ก็ part ที่ 3 มาต่อกันเลย ขออนุญาตเปิดความเร็วไปต่อกันเลย เปิดเสียงเท่าเดิมดีกว่า แต่ว่าดูมันเสียงดังไปนะ ลดหน่อยโอเคโปเกมอน2ตัว เร็วจะ16กันแล้ว เอาฮิโตฮาเงะมานำแล้วกัน ฮิโตฮาเงะคุง drop item ทั้งหมดที่มี มาเลยไม่กลัว ข้าไม่เคยกลัวใคร เอมเบอร์ เรียบร้อย กระจอก โคคูนยิ่งไปใหญ่อีก กระจอกแล้วยังมีกระจอกอีก โอเค level up โอ้โห เปิดเกมมาสู้กันครั้งแรกก็พัฒนาเลยเหรอ ดีใจ เริ่มเกมมายังไม่ถึง1นาทีก็พัฒนาร่างเอาไปแล้วตัวหนึ่ง ยอดเยี่ยม Good job ลิซาโด congratulation อันฮิโตฮังเงะของคุณพัฒนาร่างเป็นลิซาโดแล้ว ต่อไปก็ปั๊ปโปะไปสู้ แต่ว่าคนนี้นี่ปั๊ปโปะไม่ต้องสู้หรอก เปลี่ยนเป็นฮิโตฮังเงะไม่ใช่ลิซาโดต่อ ลิซาโดเขาเก่งครับ <coughs> จัดเข้าไป เอมเบอร์ลุย โอ้ขอบคุณมาก ท่านี้จะทำให้เราใช้แต่ท่าเดิมๆที่ใช้คราวเมื่อกี้ บังคับให้ใช้ท่าก่อนหน้านี้ โอ้โห ไอตัวนี้ไม่กลัว แค่ซูแบทกระจอกกระจอก ซูแบทก็นับว่าเป็นโปเกมอนนกไงนะครับ เพราะว่ามันใช้ท่าไฟได้ก็นับว่าเป็นนก ไอปูเห็ดมันชื่อว่าอะไรไม่รู้ รู้แค่ว่าฆ่าอย่างเดียว โอเคเลเวล16แล้ว เปลี่ยนตัวเอา ลิซาโดมานำ แก๊งล็อกเก็ตนะ พูดเจ้าเป็นผู้ใดข้าคือแก๊งล็อกเก็ต ผู้ที่จะมาขโมยโปเกมอนเจ้าไงไม่มีทางโปเกมอนพวกนายมันอ่อนหัด สู้ลิซาโดเราไม่ได้หรอกเรา ชอบเรียกชื่อผิด นี่แค่ท่าขวนก็เอาจะตายเอาแล้ว ซูแบทกระจอก ต้องเป็นโกไม่งั้นก็โคถึงจะโหด อย่ามาสู้กับลูกพี่เจ้าสุริยันสิเฮ้ยแม่งดูบัดดี้ไฟมากไปปะ ช่างเหอะ <coughs> สตาร์พีซ รู้จักแต่วันพีซ สตาร์พีซมาจากไหน มุกแปด พูดเบาจังวะไม่รู้ <sighs> ด็อกเตอร์นางโง่เอ้ยมาสู้กัน มาเลย โปเกมอน2ตัว คอยเหรอคอยต้องเจอกับไฟ เรียบร้อยสายฟ้าผสมเหล็กก็อย่างนี้แหละแพ้ไฟ ต่อไปสายฟ้าธรรมดาก็เผามันเริ่ม เข้าเยอะเหมือนกัน ใช้ท่าทำให้ป้องกันลด2ก็ควรไป อ้าวไอคนจับแมลงมานี่แมลงอ่อนหัดของเจ้าข้าจะจัดการมันเอง คาตาปี้ปะทะลิซาโดใครจะเป็นฝ่ายชนะในพริบตาเดียวครับ ลิซาโดชนะไป เมตาพอส เราบอกว่ามันอ่อนหัดอย่าไปจับมันมาเล่นสิ คาตาปี้อีก โอเค กัส ท่าพายุหมุน เรียบร้อย โปเกมอนพืชกับแมลงนี่จะมาไฟกับเราเลยเราชนะแน่นอน มีคนอยู่ข้างหน้าสู้แม่งไม่กลัว หันหน้ารอเลยเห็นไหม มาไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเกมนี้ชนะมาบ่อยละ โหดละเกมนี้ เล่นจนเซียน โอเค เอากำวิ่งเลย จับเลเวลแล้วเปลี่ยนตัว เอากำใช้ท่าผิด เอ้ย เรียบร้อยไปซะ ดับไปซะไอ้บ้า เอาไปกิน เอาเมทัลคอไปกิน กรงเล็บเหล็ก เพิ่มแค่หนึ่ง อย่าคิดว่าจะทำให้ฉันกลัวได้ แก๊งล็อกเก็ตอีกแล้วเหรอ ไม่ได้กลัวหรอก แต่ขี้เกียจเล่นด้วยเข้าใจไหม เราขี้เกียจไฟ แต่ว่าก็ช่างมัน แลแคนดี้ดิ ยัดเข้าปากลิซาโดแม่ง โอเค มาสู้กันเลย ซูแบทอีกแล้ว ทำไมชอบใช้อันนี้จังเลย ซูแบทนี่โด่งดังกันจังนะสำหรับแก๊งนี้ นี่ ซูแบทหาจับง่ายสินะเนี่ย ก็เจอแต่ในถ้ำเท่านั้นแหละ ถ้าไม่หาในถ้ำก็ไม่มีที่ไหนแล้ว โอเค ไปที่ต่อไป ขี้เกียจสู้แล้ว จะรีบไป เอานี่เดินหนีอีก ไม่สากสู้หรือไงวะ นี้สู้ไม่ไหวแน่นอน ลิซาโดฝากนายด้วย เมทัลคอ กรงเล็บเหล็ก เพิ่มแอทแทก ไปอีกรอบ เมทัลคอ เมทัลคอ อีวัก เอาตัวนี้ออกมา แล้วเปลี่ยนเป็นลิซาโด โอเค ดับไปซะ อีวัก เรียบร้อยครับ drop item ได้รีไว รีไวมีหน้าที่ในการชุบชีวิต แต่รีไวใน Attack on Titan มีหน้าที่ขย้ำเอเลน ทุยไม่ใช่ มันรีไวกับรีไว <coughs> พูดเบาจังวะ โอ้ย พูดมากแล้ววันนี้ ไม่ปาก น้ำลายจะไม่มีละ แถวนี้ก็ไม่มีน้ำซะด้วย กำ สู้ไป ไม่กลัว ควรเลย ตายคาที่ อัพเลเวล พัฒนาร่างแล้ว ขอตัดคลิปไปช่วงสำคัญนะครับ บอกตรงครับจุดนี้สำคัญเมื่อคุณสู้เสร็จคุณจะได้เลือกฟอสซิล ไม่ใช่หรอกเอมเบอร์ถ้าจะหมดละ สู้ครับ Level up ได้ท่าพ่นหมอก ควัน ใช้แทนท่าร้องเนี่ยร้องมันไม่ค่อยมีประโยชน์ ต่อไปก็พีเจียน นี่พีเจียนเก่งอยู่แล้ว ให้กำลังใจโปเกมอน โอ้ติดพิษแล้ว เก่งจริงไหมพีเจียน เราขอถามหน่อยลุงพี่ ผิดคนละ โอ้ยจะตายเอา ยิ่งฝ่ายนั้นเป็นธาตุไฟฟ้าอยู่ ไม่ได้กินน้ำปากเปียกไปหมดแล้ว เล่นเสร็จไปกินน้ำดีกว่าโอเค และจากจุดนี้เขาจะให้เราเลือกฟอสซิล Helix ฟอสซิลก็คือฟอสซิลของออมสตาร์ ส่วนโดมฟอสซิลก็คือฟอสซิลของคาบูโตอุส ผมชอบคาบูโตอุสมากกว่าออมสตาร์ผมขอเลือกคาบูโตอุส โอเคครับ ได้แก้พิษมาก็ เอาให้ เพื่อนนกน้อยเรา <coughs> ไปออกจากถ้ำได้แล้วเอามีตัวมาขวางอีก ไม่สู้ขี้เกียจ จึงออกจากถ้ำแล้วเรียบร้อย และนี่ก็คือผู้ที่จะให้ท่าโจมตีอันรุนแรงกับเราคนแรกให้ท่าอะไร เมกาคิกเป็นท่าโจมตีที่มีพลังโจมตีแรงถึง120แต่ว่าโอกาสโดนเนี่ย80ท่าเมกาพัน โจมตี80โอกาสโดน 100% ผมขอเอาท่านี้ ให้ลิซาโด เอา85เท่ากันนะ เอาก็นึกว่า100เท่ากัน กำ อันนี้น่าจะ75นั่นอันนี้คุ้มกว่าเยอะ ท่านี้สโมกสกรีนเอาดีไหม เอาดีไหมเนี่ย เอาสโมกสกรีนออกดีกว่า โอเค ไปกันต่อ ลงมาทำไมวะ ขึ้นไป drop item ใครจะลงไปทาง monster นั่นฟะ นี่ไปทางนี้ แล้วก็ถึงเมืองของยิมน้ำกันแล้วนะครับ <sighs> เอากำ ขอปิดเสียงแบบ ปิดเสียงไม่ใช่ลดความเร็ว ทุกคนคงจะรู้ถ้าผมปิดเสียง มันจะเกิดอะไรขึ้นมา โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันมาในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามตอนหน้า โปเกมอนภาค Fire Red part ที่ 4 ตอนนี้ part ที่ 3 อยู่โอเค ก็ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันขอบคุณที่รับชมครับ ก็จะมาสอนต่างๆแหละอย่างนี้เขาเรียกว่าสอนเหรอ ก็เล่นไปพอความสุขตัวเอง ไปละ บ๊ายบายครับ โอเค อ้าว อะไร หาวไม่ได้ ไม่รู้ละ ผมคิดว่า save อีกรอบหนึ่งดีกว่า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ